วัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ thaninthrachannel ค่ะ ต่อเนื่องจากวิดีโอที่แล้วนะคะ ที่ว่าเก่งเอาของ มือสองที่ซื้อจากญี่ปุ่นมาเปิดให้เพื่อนๆดู วันนี้เก่งเลยก็เลยจะเอาพวก เครื่องประดับพอดีไปหาเครื่องประดับเจอเนาะก็เลยมาเปิดให้ดูแล้วกันเป็นเล็กๆน้อยๆเนาะไม่ได้มีอะไรมาก ไม่ได้ซื้อมาแพงมากมายอะไรนะ ก็คือซื้อมาใส่ เพราะเก่งจะเป็นคนเหมือนกับว่าใส่เครื่องประดับเนี้ยก็คือจะใส่ชิ้นเดียวไปเลยจนขาดจนเสียอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เปลี่ยนใหม่แต่ก็คือมีซื้อมาตุนไปดูกันที่ชิ้นแรกเลยเนาะชิ้นแรกอันเนี้ยก็คือจะเห็นว่าเก่งใส่บ่อยเหมือนกันตัวนี้เป็น Fendi นะคะ ตรงนี้เป็นหนังแก้ว หนังแก้วอันเนี้ยเห็นไหม เริ่มแล้วเริ่มเริ่มเริ่มจะไปละตรงนี้ก็จะมีโลโก้แบรนด์นะคะเดี๋ยวเก่งถอดให้ดูดีกว่าเนาะ อันนี้ก็คือเก่งค่อนข้างใส่บ่อยเหมือนกันเพราะว่าเก่งจะเป็นคนที่ว่าถ้าใส่เครื่องประดับโทน สีเงิน โครเมียมแบบนี้สแตนเลสเก่งก็จะใส่สีเงินทั้งหมดนะคะก็ถ้าใส่สีทอง พวกกระเป๋าพวกสายอะไรก็จะเป็นสีทองหมดนะคะแต่ว่าถ้าสีเงินก็คือเป็นสีเงินเนาะ อันนี้อันนี้น่าจะประมาณ สองพัน สองพันสองร้อย นะคะเพราะว่าบางชิ้นที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันก็จะมีการันตีให้เลยเนาะ อันนี้ ก็จะมีตาด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหลังเป็นแบบนี้ ถ้าใครไม่ซีเรียสมากว่าเออฉันจะต้องใช้ของใหม่ของแพงเนาะก็คือเก่งแนะนำเป็นของมือสองก็ได้เพราะ ตัวเก่งเองเนี่ยโปรดปรานของมือสองมากตรงนี้ก็จะมีว่า Fendi นะโอเคเห็นไหมเอ่ย เนาะอันนี้ไม่มีอะไรมาก เก่งก็คือซื้อมาเยอะเหมือนกันเครื่องประดับแล้วก็ซื้อมาขายไปอย่างนั้นนะคะบางทีเราซื้อแล้วเรามาใช้ตอนลองเนี่ยเราคิดว่ามันสวย แล้วก็แต่พอเรามาใช้จริงๆเนี่ยเอ๊ะมันอาจจะไม่เหมาะกับเราหรือว่ายังไงอย่างเงี้ยเราก็เลยเออขายออกไปอย่างเงี้ยค่ะ โอเคแล้วก็ตัวนี้ แล้วตัวนี้ของ Armani นะคะอันนี้เก่งก็ชอบเหมือนกันแต่ด้วยความที่มันค่อนข้างหนักเนาะ แล้วก็ส่วนมากเก่งจะชอบถ้าเพื่อนๆสังเกตเก่งจะชอบสายที่เป็นสายหนังมากกว่าแต่ก็ยังซื้อมานะอันเนี้ยก็คือชอบชอบเหมือนกันตัวนี้ก็น่าจะประมาณ คือจริงๆนาฬิกาของ ที่เก่งซื้อที่ญี่ปุ่นนะจะไม่เกิน สองพันสองร้อย ทั้งนั้นเลยบางบางเรือนนี่ถูกมากนะบางคือมันแล้วแต่สภาพว่ามีกล่องไหมมีใบรับประกันไหมอย่างเงี้ยค่ะแต่ส่วนมากของที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะทำใบรับประกันให้หมดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคือเราไม่ได้อยู่ที่ญี่ปุ่นอยู่แล้วใบรับประกันมันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรอะเนาะ บางชิ้นเนี่ยคือซื้อมาคือใช้งานไป สี่ห้า ปีดีก็คือยังไม่มีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่เลยนะคะ โอเคแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น มาร์ค ตัวเนี้ยซื้อเพราะว่าชอบนะคะ แต่ว่าเอาจริงๆตัวเนี้ยเก่งซื้อมาแล้วเหมือนผิดหวังนิดๆนะคะ เพราะว่าพอซื้อมาแล้วสีเปลี่ยนแต่ด้วยความอาจจะเป็นคือมันอาจจะไม่ได้เป็นที่คุณภาพของสินค้า แต่มันอาจจะเป็นที่ตัวเราที่ว่าเวลาเราใช้งานเนี่ยเราไม่ระวังเพราะว่าน้ำยาล้างจานบางตัวค่อนข้างแรง เพราะเก่งจะเป็นคนที่ว่าทำงานตลอดบางทีเก่งจะไม่ค่อยได้ระวังตัวอยู่แล้ว อันนี้นะคะ อันนี้กล่องเขาก็จะมีเขียน mark นะคะมา mark จากขอบด้านหน้าก็มีเหมือนกัน อันนี้จะมาพร้อมกล่อง แต่อันนี้ก็คือไม่ไม่เกิน สองพันสองร้อย เนาะ คือราคาตีไปคร่าวๆแบบนี้ละกัน เพราะว่าเก่งเนี่ยจำไม่ได้จริงๆนาฬิกาน่ะ เพราะซื้อมาค่อนข้างเยอะไง โอเคเนี่ย ตอนซื้อมาเนี่ยมันจะเป็นสีทองสวยมาก แต่ด้วยความที่เก่งใส่ล้างจานบางทีโดนน้ำยาโดนแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สีมันก็จะเลยเริ่มเปลี่ยนเห็นไหมเอ่ย มันก็จะมีโลโก้ของเขามีชื่อของเขาเนาะ มองในกล้องอ่ะเหมือนยังสวยอยู่แต่อันจริงๆอ่ะคือสีไม่ค่อยสวยแล้ว อาจจะด้วยความที่ว่าเราอ่ะใช้งานผิดประเภท มันไม่ควรที่จะไปโดนพวกน้ำยาอะไรหรือเปล่าอ่ะทำเป็นเหมือนพรีเซนเตอร์ขายนาฬิกาเลย ไม่ใช่อันนี้ของใช้เองเนาะ คือค่อนข้างที่ว่าชอบนะคะนี่สร้อยตัวนี้ตัวนี้ อันนี้ไม่ใช่ถุงของเขานะ ตอนซื้อมาเก่งไม่ได้ถุงมา ตรงนี้เป็นมอชิโน่เนาะ เอาจริงๆ ถ้ามอชิโน่ที่ขายในไทยเนี่ยราคาค่อนข้างสูง แต่มอชิโน่ที่ขายที่ญี่ปุ่นราคาไม่แรงมากเนาะ แต่เส้นเนี้ยเอ่อได้มาราคาแพงอยู่นะพันพันนิดนิดคือหมายถึงว่าแพงไหมไม่ได้ถือว่าแพงแต่ว่าเก่งชอบด้วยความที่มันเป็นทองอะเนาะแล้วก็มีหัวใจเล็กๆเป็นกิมมิคตรงนี้เนาะเขียนว่ามอชิโน่โอเค เก่งจะชอบอทองกับมุกอะเนาะมันจะให้อารมณ์ประมาณชาแนลไหมแต่ว่าอันนี้มันเป็นของมอชิโน่ก็เลยเออชอบแต่ก็คือซื้อมาถามว่าใส่ออกงานไหมก็ใส่บ้างแต่ว่าในชีวิตประจำวันเราคงไม่ใส่เนาะเพราะว่าเก่งเป็นคนต้องใส่สร้อยพระอยู่แล้วเนาะคือเป็นคนใส่สร้อยพระอยู่แล้วก็เลยไม่ค่อยได้ใส่เครื่องประดับพวกนี้มากมายอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจะใส่เวลาเราออกงานอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันก็สวยนะจริงๆเก่งเคยใส่ทำวิดีโอไปแล้วรอบนึงเนาะอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสวยนะหรือว่าถ้าเราจะเอาดัดแปลงมาเป็นข้อมือได้หรือเปล่าเออเดี๋ยวลองดูซิยังไม่เคยใส่เลยนะเอามาเป็นข้อมือเอาจริงๆถ้าจะดัดแปลงมาเป็นข้อมือก็ได้เนาะก็เก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะไม่ไม่ไม่ขี้เหร่นะโอเคคือเนี้ยถ้าเราซื้อมาแล้วเนี่ยพยายามใช้ให้คุ้มแล้วก็ดัดแปลงในสิ่งที่มันเหมาะกับตัวเราอะเนาะมันก็โอเคดีมันจะได้ไม่ไม่ไม่เสียเงินเปล่าเนาะโอเคมาถึงสองตัวนี้ ดีๆจริงๆแล้วเนี่ยเก่งไม่ได้เป็นคนที่คลั่งไคล้แบรนด์นี้มากนะคะ Hermes แต่ว่า ด้วยความที่มันเป็น Luxury มากๆ เราอาจจะเอื้อมไม่ถึงเนาะแต่ว่าไปเจอสองตัวเนี้ยแล้วเราก็คือค่อนข้างชอบ แต่ เคยใส่ไหมยังไม่เคยเลย จำราคาไม่ได้จริงๆอะค่ะ อันเนี้ยมา อันนี้มีโบมันมาด้วยเนาะ มีโบมันมาด้วยแล้วก็ตรงนี้ แต่อันนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แล้วก็มี number มันมาด้วยเนาะ แล้วแล้วก็อันนี้ อันนี้จะเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยเนาะ น่าจะเป็นช็อปที่ญี่ปุ่นแหละ คนที่เขาใส่ โบก็เก๋ๆเนาะ เอาไปผูกผมยังได้เลย นิดนึง เนาะ จะมีรอยของอ่ะ จะมีรอยของอ่ะตัวคาดเนี่ยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ เก่งไม่แน่ใจว่าเขาขายกันเท่าไหร่เนาะที่ไทย แต่ว่าเราเห็นแล้วเราค่อนข้างชอบ เก่งจะเป็นคนที่ชอบโทนสีน้ำตาล สีคาราเมลอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะมีโลโก้ของมันเนาะ สายตรงอื่นก็คือสวยค่ะ สายเสมอเลย เนี่ยเนาะ ชอบนะ แต่ไม่เคยใส่ เนี่ยค่ะ ก็น่ารักอยู่นะ <laughs> น่ารักอยู่นะ อย่างน้อยก็ คือซื้อมาไม่ได้ใส่ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้มาทำวิดีโอให้เพื่อนๆดูเนาะ เราก็นะ เอาตรงนี้เป็นจุดคุ้มทุนแล้วกันที่ซื้อมา จริงๆแล้วเนี่ยมีอีกนะคะ แต่ว่าเก่งอะหาเจอแค่นี้ เดี๋ยวคราวหน้ามีแล้วก็จะรวบรวมแล้วก็ให้เพื่อนๆดูอีกที อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงนะคะ อันนี้ไม่มีการ์ดไม่มีอะไรมาเลยนะคะ จะเป็นนี้เป็นทอง นี่นะคะ จะเป็นหัวเกี่ยวลักษณะนี้ไหม คือลักษณะมันจะคล้ายๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็มันเป็นพันสองรอบนะคะ แล้วก็เป็นเกี่ยว ตรงนี้จะมี ตีตานะคะว่า Hermes นะคะ อันนี้ไม่มีอะไรมากซื้อมาคือได้มาเป็นลักษณะแบบนี้ตัวอะไร สียังสดอยู่แต่ว่าตัวหนังเนี่ย ก็คือมีร่องรอยการใช้งานเนาะ ถ้าจะขัดจริงๆก็ขัดได้นะคะ แต่อันเนี้ยมันเป็นเดิมๆของมันเลย แต่ก็ยังไม่ได้ใช้เหมือนกันนะตัวเนี้ย โอเค นี่ พอมันลงล็อกแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะคะ อันเนี้ยมันจะใส่กับคอได้ไหมอ่ะ เก่งคิดว่า น่าจะใส่ได้เนาะ หรือมันเป็นสร้อยคอซื้อมาโดยที่ยังไม่รู้ตัว เอ๊หรือมันเป็นสร้อยคอ นะ <laughs> อันนี้คือซื้อมายังไม่เคยใส่เลยนะคะ ที่บอกไป ถ้ามันลงล็อกแล้วก็จะเป็นแบบนี้ ใช่ไหม ก็แล้วแต่เราเนาะเราซื้อมาแล้วเราจะใส่แบบไหนก็คือเรื่องของเราเนาะก็คือแฟชั่นมันไม่มีกฎตายตัวอยู่แล้ว โอเคค่ะ ยังไงสำหรับวันนี้เกี่ยวกับการแกะกล่องพวกเครื่องประดับที่ซื้อมาจากญี่ปุ่นเก่งขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ยังไงฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย